พี่เตยสวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Find Yourself นะคะวันนี้นำสาระอาหารสมองดีๆมาฝากกันเช่นเคยมาฟังกันค่ะ หลายคนไม่กล้าปฏิเสธเพราะกลัวทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกอึดอัดเมื่อต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำวันนี้พี่เตยมี10วิธีปฏิเสธคนแบบมีมารยาทที่จะช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้โดยไม่ต้องฝืนใจตัวเองค่ะ 1. ขอบคุณและแสดงความซาบซึ้งก่อนเสมอ ก่อนจะปฏิเสธให้เริ่มต้นด้วยการขอบคุณเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกได้รับการให้เกียรติเช่นขอบคุณมากนะคะที่ชวนแต่ตอนนี้เตยยังไม่สะดวกค่ะ ถ้าเพื่อนชวนไปเที่ยวแต่คุณไม่อยากไปแทนที่จะพูดว่าไม่ไปให้พูดว่าขอบคุณที่ชวนแต่วันนี้ขอพักผ่อนก่อนนะ 2. ใช้เหตุผลที่ชัดเจนแต่ไม่ต้องอธิบายเยอะ การปฏิเสธที่ดีไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลยืดยาวเพียงให้เหตุผลที่เข้าใจง่ายก็พอเช่นขอโทษนะคะ ตอนนี้มีภารกิจต้องทำ เช่นหากมีคนชวนให้ร่วมธุรกิจที่คุณไม่สนใจคุณสามารถตอบว่าขอบคุณที่คิดถึงเราแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่แนวทางที่เตยกำลังโฟกัสค่ะ 3. ใช้ประโยคที่แสดงถึงขอบเขตของตัวเอง การแสดงขอบเขตช่วยให้คนอื่นเข้าใจคุณมากขึ้นเช่นตอนนี้เตยต้องใช้เวลาส่วนตัวมากขึ้น เลยขอปฏิเสธนะคะ หากเพื่อนขอยืมเงินคุณอาจพูดว่าช่วงนี้เตยต้องจัดการการเงินตัวเองขอไม่รับปากเรื่องนี้นะคะ 4. เสนอทางเลือกอื่นแทน ถ้าคุณไม่สามารถช่วยได้ลองเสนอวิธีอื่นแทนเช่นเตยไม่สะดวกช่วยตรงนี้แต่คุณลองถามคนนั้นดูนะคะ ถ้าหัวหน้าขอให้คุณทำงานนอกเหนือหน้าที่คุณอาจพูดว่าช่วงนี้งานเตยค่อนข้างแน่น แต่ถ้าต้องการให้ช่วยเรื่องอื่นที่เล็กลงเตยยินดีค่ะ 5. ใช้น้ำเสียงและภาษากายที่สุภาพ คำพูดดีแค่ไหนแต่ถ้าน้ำเสียงหรือภาษากายแข็งเกินไปก็อาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่ดีได้ลองพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและแสดงสีหน้าที่เป็นมิตร เช่นหากมีคนขอให้คุณทำอะไรที่คุณไม่สะดวกแทนที่จะพูดห้วนๆลองยิ้มและพูดว่าขอบคุณที่คิดถึงเราแต่ขอผ่านก่อนนะคะ 6. ใช้ไม่ตอนนี้แทนไม่ตลอดไป บางครั้งคุณอาจต้องการปฏิเสธแค่ชั่วคราวให้ใช้คำว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกเพื่อให้ดูสุภาพขึ้น ถ้ามีคนชวนไปทำธุรกิจที่คุณยังไม่พร้อมลองพูดว่าขอบคุณที่ชวนตอนนี้เตยยังไม่พร้อม แต่ถ้ามีโอกาสในอนาคตอาจสนใจค่ะ 7. หลีกเลี่ยงการขอโทษมากเกินไป การขอโทษมากเกินไปอาจทำให้ดูเหมือนคุณรู้สึกผิดลองเปลี่ยนเป็นขอบคุณที่เข้าใจ แทน ถ้าเพื่อนชวนไปงานแต่คุณไม่สะดวกแทนที่จะพูดว่าขอโทษจริงๆไปไม่ได้ให้พูดว่าขอบคุณที่ชวนนะแต่เตยติดงานขอเป็นโอกาสหน้านะคะ 8. ใช้เทคนิคการเปลี่ยนเรื่อง หากการปฏิเสธตรงๆอาจทำให้บรรยากาศตึงเครียดลองเปลี่ยนเรื่องหลังจากตอบปฏิเสธเช่นเตยขอผ่านก่อนนะคะ แล้วเมื่อวานคุณไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะ วิธีนี้ช่วยให้การสนทนายังดำเนินไปได้โดยไม่ให้ความรู้สึกแย่ค้างอยู่ 9. ยืนยันจุดยืนของตัวเองถ้าจำเป็น บางคนอาจไม่ยอมรับคำปฏิเสธง่ายๆให้คุณพูดย้ำแบบสุภาพเช่นขอบคุณนะคะแต่เตยขอยืนยันว่าไม่สะดวกจริงๆเช่นหากมีคนพยายามกดดันให้คุณร่วมลงทุนที่คุณไม่สนใจคุณสามารถตอบว่าขอบคุณมากค่ะ แต่เตยตัดสินใจแล้วว่าไม่ลงทุนในตอนนี้ 10 ถ้าคนอื่นไม่เข้าใจให้เดินจากไปอย่างนุ่มนวล ถ้าคุณปฏิเสธไปแล้วแต่เขายังไม่ยอมรับให้ยิ้มและจบการสนทนาอย่างสุภาพเช่นขอบคุณที่เข้าใจค่ะหรือเตยขอไปทำธุระก่อนนะคะไว้คุยกันใหม่ วิธีนี้ช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์โดยไม่ต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ การปฏิเสธเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรเรียนรู้เพราะมันช่วยให้คุณรักษาขอบเขตของตัวเองโดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เมื่อคุณสามารถปฏิเสธอย่างมีมารยาทคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้นและยังได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง อย่าลืมกดติดตามช่อง Find Yourself เอาไว้นะคะ